ใช่ว่าคนกาเฟรเนี่ย นะ จะเป็นคนที่ ถ้าเรียกว่ากาเฟรแล้วเนี่ยห้ามไปคบค้าสมาคมห้ามไปเกี่ยวเนื่องด้วย ไม่ใช่ นะ หรือถ้าขึ้นชื่อว่ากาเฟรแล้วก็ฆ่าได้ ใช่ไหม เพราะคนกาเฟรนี้มีหลายประเภท ประเภทที่หนึ่ง เรียกว่ากาเฟรฮารบี กาเฟรฮารบีก็คือคนต่างศาสนาที่ประกาศสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูล ประกาศสงครามกับมุสลิมและศาสนาอิสลาม เอาเรื่องศาสนามาเป็นเหตุในการทำสงคราม นี่เรียกว่ากาเฟรฮารบี กระนั้นกาเฟรฮารบีนั้น นะก็ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยกระทำกับเขาได้ทุกกรณีไม่ใช่ ถึงแม้เขาจะเป็นพลเมืองของดารุลกุฟรีดินแดนที่ประกาศสงครามกับมุสลิมแต่ปรากฏว่าเขาเป็นเด็กเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นคนแก่เขาเป็นนักพจน์เป็นนักบวชแม้กระทั่งในยามสงครามนี่ก็ไปฆ่าเขาไม่ได้พี่น้อง นะศาสนาห้าม ไม่ใช่ว่าเป็นกาเฟรฮารบีแล้วก็ฆ่าได้ไม่ใช่ มันมีเงื่อนไขมีประเด็นของมัน กาเฟรต่อมากาเฟร มุอาฮัดหมายถึงคนกาเฟรคนต่างศาสนาที่เขามีพันธสัญญา กับรัฐบาลมุสลิม หรือมีข้อตกลงกับคนมุสลิม กาเฟรมุอาฮัดเนี่ย ในปัจจุบันก็คือ กลุ่มประเทศใดๆก็ตามที่มีข้อตกลงเป็นพันธกรณีเกี่ยวพันกับกลุ่มประเทศมุสลิม มีความสัมพันธ์ทางการทูตนี่เรียกว่ากาเฟรมุอาฮัด และพี่น้องก็ลองคิดดูซิว่าประเทศมุสลิมเนี่ยเขามีสัมพันธ์กับประเทศอื่นเนี่ยเยอะแยะไป พลเมืองของประเทศเหล่านั้นก็ถือเป็นกาเฟรมุอาฮัด กาเฟรต่อมาเรียกว่ากาเฟรมุสตะมันกาเฟรที่เขาขอความปลอดภัย โดยมุสลิมเป็นคนรับประกันความปลอดภัยให้หรือรัฐบาลมุสลิมให้การรับรองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อคนคนนั้นเข้ามายังดินแดนของคนมุสลิมเรียกว่ากาเฟรมุสตะมันปัจจุบันคืออะไร ปัจจุบันก็คือการออกวีซ่าให้ถ้าประเทศมุสลิมรัฐบาลมุสลิมออกวีซ่าให้กับพลเมืองในบังคับของประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมนั่นเขาเป็นกาเฟรมุสตะมันจะไปละเมิดในชีวิตและทรัพย์สินเขาไม่ได้ ไม่ได้เลย กาเฟรดิมมี หมายถึงคนที่เป็นยิวเป็นคริสต์เป็นมาจูซี นะเป็นอาลุซิมมะคือมีพันธกรณีเขายอมอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐมุสลิม แล้วจ่ายภาษียิซยะห์เมื่อเขาจ่ายภาษียิซยะห์ให้แก่รัฐบาลมุสลิมเป็นข้อแลกเปลี่ยนเขาย่อมได้รับการคุ้มครองในชีวิตและทรัพย์สินสิทธิเสรีภาพในการถือศาสนาการประกอบศาสนพิธีของพวกเขาเหล่านั้น ไปละเมิดเขาไม่ได้ กาเฟรทั้งสามนี้คือกาเฟรมุอาฮัดมุสตะมันและดิมมีนี้บุคคลใดไปละเมิดชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขาเหล่านั้นคนคนนั้นจะไม่ได้กลิ่นสวรรค์ ในคำพูดที่บอกว่าถ้าฆ่ากาเฟรแล้วได้บุญนี่ต้องดูด้วยนะประเภทไหน กาเฟรบางประเภทเนี่ยอย่าว่าแต่ได้บุญเลยแกเอ้ย บุญก็ไม่ได้และกินสวรรค์ก็ไม่เจอด้วย เห็นไหม เพราะนั้นมันไม่ใช่ว่าโอ้ถ้าเป็นคนกาเฟรคนกาเปนี่พวกกาเปปแกนี่โอ้ยฮาลันดากอฆ่าได้ไม่ใช่นะอย่าไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้ากาเฟรอีกประเภทหนึ่งจะว่ามุอาฮัดก็ไม่ใช่มุสมันก็ไม่ใช่ดิมมีก็ไม่ใช่แต่เขาเป็นกาเฟรมุซาลิม แปลว่าเขาญาติดีกับเราอยู่กับเราโดยดี ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลมุมตะฮินะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่า ลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกาติลูกุมฟิดดีนวะลัมยุคริจูกุมมินดิยาริกุม อันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิมอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามพวกท่านทั้งหลาย ในการที่จะทำดีและให้ความยุติธรรมแก่บรรดาผู้ที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สู้รบปรบมือกับพวกท่านทั้งหลายเนื่องด้วยเหตุของศาสนา คนที่เขาไม่ได้ทำสงครามศาสนากับพวกท่านทั้งหลาย ถามว่าไอ้ที่รบกันแถวเนี่ยสงครามศาสนาไหม อยุธยายกทัพลงไปตีปัตตานีไปกวาดต้อนคนปัตตานี เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาไว้นี่ตอนหลังมาก็หนีกลับหลุดหนีกลับมาได้ส่วนหนึ่งกลับไปถึงวาดีอัลฮุเซนตะลุมะเนาะ อีกส่วนหนึ่งไม่ไปแล้วมาถึงแถวแถวท่าแรงนี่ ปรากฏว่าเฮ้ย เหมือนกับแถวบ้านเลยว่าไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละนี่โต๊ะแน่ๆ คนเพชรบุรี ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไม่ใช่อายุน้อยๆนะคนมุสลิมเพชรบุรีเนี่ยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสงครามครั้งแรกกับปัตตานี ที่เขาอยู่กันตรงเนี้ย ถูกจับเป็นเฉลยไปอยุธยาตอนหลังมาถูกปล่อยกลับหรือหนีออกมาได้ไงไม่รู้มาถึงตรงนี้ไม่ไปแล้วเฮ้ยมันเหมือนว่ามีต้นตาลเว้ย มีระโนดมีตะโนด นะ ทำนากันอยู่แถวนี้ ใช่ป่ะ ไอตอนนั้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเป็นกาเฟรฮาร์บีแหละแต่ตอนนี้ถามว่าฮุกกลมมันเปลี่ยนไปยังอยู่กันตรงนี้มีปัญหาอะไรไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุเราแม่น้ำเป็นไง เรียกสุเราวัดกุด สุเราแม่น้ำกับวัดกุดอยู่คนละฝั่ง ต้องอยู่กันอย่างนั้นนะพี่น้อง เพราะว่าไอ้พวกแก๊งอปพสเนี่ยมันมา เป็นไง คนฝั่งวัดกุดแล้วมันไล่พวกนั้นไปเองเพราะมันไปฟ้องเรื่องสุเราใช่ป่ะ นี่มันต้องอยู่กันอย่างนี้ เวลาไอ้คนพวกสุดโต่งเหล่านี้มันมาหาเรื่องกับเราเนี่ยให้คนของเขานั่นแหละไปไล่พวกมันไปเอง ตรงอย่างนั้นนะ นั่นแหละมันแสบดีนะ เพราะนั้นมันต้องอยู่กันเนี่ย โดยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาทำสงครามศาสนากับเราหรือเปล่าถามเลยพี่ หรือมันเป็นการรบพุ่งขยายดินแดนปกติเพราะไอ้แม่ทัพเรือที่ลงไปตีปัตตานีเนี่ยอัลลอฮ์ พญาราชวังพญาราชวังสัน แมน ก็แขกนั่นแหละ ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช่สงครามศาสนาไหมแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยที่รบกันเนี่ย มันใช่ไหมไม่ใช่หรอกมันขยายดินแดนพี่น้อง วะลัมยุคริจูกุมมินดียาริกุมและพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้ขับพวกท่านทั้งหลายออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของพวกท่านมันไม่เหมือนกับกุเรชมักกะที่ประกาศสงครามกับอิสลาม หวังจะเอาชีวิตนบีขับไล่นบีออกจากบ้านเกิดเมืองนอนซอฮาบะห์ต้องระหกระเหินใช่ไหม เพราะนั้นคนบ้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้กระทำสองสิ่งนี้ซึ่งมันก็จะเป็นเหตุที่อัลลอฮ์ห้ามเมื่อเขาไม่ได้กระทำเหตุดังกล่าวก็ไม่เป็นที่ห้ามไม่เป็นที่ห้ามในการที่อะไร ลายันฮากุมจัลละวะอาลาอานิลบิรวัลอิห์ซานลิฮาอุลาอัลลอฮ์ไม่ห้ามในการที่จะปฏิบัติดีคำว่าอัลบิรแปลว่าดีดีเนี่ยโอ้โหกว้างมากเลย ไม่ใช่เจอหน้าเขาก็แยกเขี้ยว หน้าบูดเวลาคุยกับคนต่างศาสนานี่หน้าบูดเคร่งเครียด แล้วเราจะเผยแพร่ศาสนากันยังไงว่าอิสลามนี่สอนยังไงว่าสอนแล้วก็หม่นหมองเครียดกันไปหมด ฮะ เราก็ต้องยิ้มสิ พูดดีๆกับเขาสิ ว่าคอลิกินนาซบิคุลุกินฮัสนินนบีสั่งว่าจงปฏิบัติมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลทั้งหลายด้วยกับมารยาทที่งดงามเขาก็จะได้เห็นว่าอ๋ออิสลามนี่เป็นอย่างนี้ พูดจาไพเราะ ไม่ใช่ว่าเจอคนต่างศาสนาแล้วก็พูดจาหยาบคายหรือว่าแข็งกระด้าง บางคนก็ไปยกไอ้ต้นที่เขาบอกว่าให้ ให้ใช้ความ อะไรนะหยาบคายกับพวกกุฟฟาร์พวกมุนาฟิกไอ้นั่นตอนรบมันคนละเรื่องกัน ใช่หรือเปล่าล่ะวักลุซอะลัยฮิมเนี่ยมาใช้ทุกกรณีได้ไหมล่ะ นะคือไม่อ่อนข้อให้ อาชิดดาวะลัลกุฟฟาร์นี่แปลว่าไม่อ่อนข้อให้แต่ไม่ได้หมายความว่าเรานี่ต้องใช้ความรุนแรงอ้าวถ้าเราใช้ความรุนแรงแล้วเราจะเผยแพร่ศาสนายังไงลองว่าสิ ใช่ไหม เพราะนั้นอัลลอฮ์ไม่ห้ามที่อัลลอฮ์ห้ามนะใครอ่ะอินนามะยันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดีนวะอัคราจูกุมมินดียาริกุมวะซาฮารุอะลาอิคราจิกุมอันตะวัลลาฮุมวะมะยะตะวัลละฮุมฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูน ไออินนามะยันฮากุมุลลอฮุอันซอดากะติวะมะวัดดะติลลซีนะนาซบูกุมอัลอาดาวะ อันที่จริงอัลลอฮ์ห้ามพวกท่านทั้งหลายจากการจะไปเป็นมิตร คบค้าสมาคมรักใคร่ นะชอบพอกับบรรดาผู้ที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกท่านทั้งหลาย เขาเป็นศัตรูกับเราหรือเปล่า อัลลอฮ์พระพยอมมาพูดที่ ของหนึ่งไอ้ของโพบางโพ อีล่อฟักทองมาแจก เอาฟักทองมาแจกคนนะจะเป็นศัตรูกันเขาจะเอาฟักทองมาแจก